กำนันแสงจะแต่งงานกับพี่ชายหนูไม่ได้นะคะ ตอนที่17จับโป๊ะกำนัน กว่าจะหลับลงได้ น้ำตาลต้องคอยตีมือของคนพี่อยู่ทั้งคืน หญิงสาวมานอนคิด นี่เธอปล่อยให้แสงสัมผัสร่างกายไปถึงไหนแล้วนะ แบบนี้ไม่เท่ากับว่าเธอเสียตัวไปแล้วหรือเปล่า ถึงน้ำตาลจะอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก แต่เธอก็ถูกคุณพันนีเลี้ยงดูภายใต้ระบบระเบียบของคนไทย และพอเธอได้รู้เรื่องราวของแสง เธอก็มีแค่พี่คนนี้ในใจ จนไม่เคยมองเพื่อนคนอื่นๆเลย คิสนิดหน่อยอาจจะมีบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นรุกล้ำแบบที่แสงทำกับเธอ ยิ่งคิดในหัวของน้ำตาลก็ยิ่งเตลิดไปกันใหญ่ ตื่นแล้วเหรอคะ ยังเช้าอยู่เลย นอนต่ออีกหน่อยนะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลจะต้องกลับห้องแล้ว อีกหน่อยคุณป้าก็ตื่นแล้วด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลย พ่อกับแม่ไม่ว่าอยู่แล้ว พี่แสงทำแบบนี้น้ำตาลเสียหายนะคะ แสงลืมตาโพลงขึ้นแล้วมองหน้าหญิงสาว พี่จะรับผิดชอบเอง พี่รักน้ำตาลนะ น้ำตาลเป็นแฟนพี่นะคะ พี่แสง แน่ใจแล้วเหรอคะ ไม่มีอะไรที่แน่ใจมากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ว่ายังไงคะ คบกับพี่นะ แล้วเรื่องนั้นพี่จะบอกพ่อกับแม่เอง ความรู้สึกของน้ำตาลมันชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้ว ยิ่งคนพี่ก็รู้สึกแบบเดียวกันกับเธอ จึงไม่มีอะไรที่เธอจะต้องคิดมากอีก ค่ะ ตกลงค่ะ น้ำตาลรักพี่แสงนะคะ แสงดึงน้องเข้ามาจูบที่หน้าผากเบาๆ ก่อนที่จะกอดเอาไว้แน่น หลังจากวันนั้นดูเหมือนว่าบรรยากาศภายในบ้านจะดูแปลกๆไป ทุกคนแทบจะสังเกตเห็นได้ กำนันแสงหน้าเข้มกลายเป็นกำนันแสงหน้าหวาน ไม่ดุไม่บ้างานเหมือนเมื่อก่อน แถมยังใจดีขึ้นอีกด้วย คุณธิดามองดูลูกสาวแล้วก็ยิ้มขึ้นได้เต็มที่เหมือนกัน วันนี้กรีนไปกรุงเทพ แสงกับน้ำตาลก็เลยบอกว่าจะมาส่ง น้ำตาลเองก็อยากจะไปหาพี่น้ำเงินด้วย ทั้งเรื่องงานที่ยุ่งๆ สองพี่น้องไม่ได้เจอกันจะ2 อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่วันนั้น กรีนขับรถมอเตอร์ไซค์ล่วงหน้าไปก่อน ส่วนสองคนขับรถยนต์ตามไป พร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าของกรีน แสงน่าจะค้างคืนนึงนะคะแม่ กลับพรุ่งนี้ จ้า ทำไมไม่หยุดอีกสักวันล่ะลูก ที่โรงสีก็ไม่มีงานอะไรค้างแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ยังไงจะโทรหานะคะ จ้า แสงและน้ำตาลขึ้นมาบนรถ ทั้งคู่คิดเอาไว้ว่าจะแวะคาเฟ่ไปด้วยระหว่างทาง ถือโอกาสเที่ยวไปด้วย น้ำตาลอยากจะหยุดเพิ่มไหมคะ พี่จะได้โทรไปหาพี่จูนให้เคลียร์ตารางงานให้พี่ ไม่ดีกว่าค่ะ อาทิตย์หน้าเราจะได้ไปสุพรรณบุรีกันนะคะ เรื่องที่ว่าจะไปหากลุ่มเกษตรกรที่นั่น แล้วก็มีอีกหลายจังหวัดเลยด้วย น้ำตาลเสนอว่าหากจะทำการงดรับผลผลิตจากโกดังเสี่ยมนูน ลำพังผลผลิตในจังหวัดคิดว่าคงไม่พอ เธอจึงสำรวจเกษตรกรของจังหวัดอื่นๆร่วมด้วย และพอตั้งใจไว้ว่าจะทำโปรเจกต์นี้เอง เธอก็อยากจะทำให้ดี กลายเป็นว่าพี่ผลักงานให้เราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ที่ไหนกันล่ะคะ เป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่หรอ ก็ต้องช่วยกันสิ น่ารักที่สุดเลยค่ะ แสงก้มลงไปหอมหัวน้ำตาลฟอดใหญ่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น แล้วเธอก็สบตาเข้ากับคุณนายธิดาอย่างจัง เพราะลืมปิดกระจกรถ อุ๊ย แม่ คุณธิดายกกล่องข้าวขึ้นมาให้ ลืมกล่องข้าวของฝากน้ำเงินด้วย <sighs> ค่ะแม่ ไปก่อนนะคะ สองคนที่นั่งในรถตัวแข็งทื่อ ก่อนที่กำนันจะค่อยๆเลื่อนกระจกรถขึ้น คุณธิดาแอบยิ้มอย่างรู้ทัน เมื่อกี้คุณป้าเห็นหรือเปล่าคะ น้ำตาลหันหน้ามาทางแสง จึงไม่รู้ว่าคุณนายธิดาจะเห็นภาพนั้นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นนะ ค่อยโล่งอกหน่อย ที่พี่บอกว่าไม่น่าเห็น คือไม่น่าจะเห็นแวบเดียว แต่ว่าน่าจะเห็นตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อีกคำตอบหนึ่งในใจที่แสงไม่ได้พูดออกมา แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะยังไงก็ต้องบอกแม่อยู่ดี และไม่แน่ว่าคุณนายธิดาเองก็อาจจะรู้มานานแล้วด้วย รถบิ๊กไบค์คันสูงสีแดงมาจอดที่หน้าบ้านสองชั้นหลังใหญ่ ราคา 12 ล้านที่แสงซื้อไว้ เธอตั้งใจจะซื้อไว้ให้อาเมทินหลังจากที่พ้นโทษ เพราะทรัพย์สินก่อนหน้านี้ของเมทินก็ถูกอายัดไปจนหมด เพราะคดีฉ้อโกง แต่แสงยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ เธอให้น้ำเงินมาพักช่วงที่อยู่กรุงเทพ ความจริงแล้วน้ำเงินเข้าไปดูแลบริษัทน้ำมันรำข้าวที่แสงเพิ่งจะเปิดได้ไม่นาน แต่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ น้ำเงินไม่อยากให้บอกใคร เพราะมันจะกระทบกับเรื่องที่เขากำลังตามสืบอยู่ในตอนนี้ หลังจากจอดรถเสร็จ กรีนก็กดกริ่งหน้าบ้านหนึ่งครั้ง น้ำเงินได้ยินเสียงกริ่งก็เดินออกมาเปิดประตูหน้าบ้าน ไอ้เด็กนั่นมาแล้วเหรอ เสียงน้ำเงินพึมพำ ขณะที่เดินออกมาเปิดประตู พร้อมกับทำหน้าเซ็งๆ อะไรกัน นี่คุณยังไม่ตื่นอีกเหรอ พอกรีนมาถึงก็เริ่มบ่น ถ้าไม่ตื่นจะออกมาเปิดประตูให้นายอยู่นี่เหรอ น้ำเงินก็ตอบกลับอย่างไม่ยอมเหมือนกัน สองคนปะทะคารมกันตั้งแต่วันแรกที่เจอ เพราะวันนั้น วันที่น้ำเงินจะต้องกลับบ้านกำนันแสง แต่ดึกแล้วน้ำเงินไม่ยอมรับโทรศัพท์สักที แสงจึงให้กรีนมาดูที่บ้านว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าน้ำเงินอยู่กับผู้ชาย แถมกำลังจะถูกฝ่ายนั้นจับปล้ำ เพราะอีกฝ่ายคิดว่าน้ำเงินจะชวนมาวันไนท์สแตนด์ กรีนไปเจอเข้าพอดีเลยช่วยจัดการ โดยการใช้ถังน้ำตักน้ำมาสาดจนเปียกกันไปทั้งคู่ ฝ่ายนั้นอารมณ์เสียจึงได้รีบกลับออกไป และกรีนก็พาน้ำเงินกลับบ้านในตอนดึก เรื่องดังกล่าวแสงรู้แล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่น้ำเงินนัดมา เพื่อจะหาข้อมูลของนายขจร ตัวการใหญ่เรื่องคดีของพ่อ แต่ฝ่ายนั้นพอเห็นน้ำเงินกลับมีอารมณ์ขึ้นมา ดีที่กรีนมาช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่เด็กหนุ่มกลับคิดว่าน้ำเงินนัดผู้ชายมาทำอะไรอย่างว่าที่บ้าน เขาจึงโกรธมาก ยิ่งรู้ว่าคนคนนี้คือคนที่กำนันแสงจะต้องแต่งงานด้วย ยิ่งไม่ชอบไปใหญ่ และเข้าข้างน้ำตาลแบบ 300% น้ำเงินโยนกุญแจห้องให้กับกรีน นี่กุญแจห้องของนาย แล้วก็อย่ามายุ่มย่ามห้องของฉัน อยู่กันคนละส่วน จะใช้ครัวก็ใช้ไป แล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ดีด้วย ฉันไม่ชอบสกปรก บอกตัวเองเถอะ เอ๊ะ เด็กนี่ แล้วก็ห้ามเสียงดังด้วยนะ หมดแล้วหรือยังกฎของคุณ งั้นผมจะบอกกฎของผมบ้าง ถ้าจะเอากับใครให้ไปโรงแรม อย่าพามาที่บ้าน มันสกปรก ไอ้ เสียงปิดประตูห้องของกรีนดังปัง น้ำเงินถอนหายใจยาว แสงบอกว่าเด็กนี่เป็นคนดี คงจะดีแต่กับแสงคนเดียวแน่ๆ ประมาณเที่ยงวัน รถยนต์ของแสงก็มาถึงที่บ้าน กรีนออกไปเปิดประตูให้แล้วก็รับกระเป๋าของตัวเองเข้าไปเก็บในห้อง น้ำตาลมองดูบ้านแล้วก็ยิ้มขึ้น อือหือ กว้างเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย พี่แสงซื้อไว้นานแล้วเหรอคะ ก็ประมาณ 4-5 ปีค่ะ ตอนนั้นราคามันโอเค พี่ก็ให้แม่บ้านมาทำความสะอาดให้ตลอด แอบซื้อไว้ให้ใครหรือเปล่าคะ <laughs> ไม่บอก ไม่ใช่บ้านเราหรอกค่ะ เพราะน้ำตาลต้องไปอยู่กับพี่ที่บ้าน ประโยคหลังแสงกระซิบเบาๆที่ข้างหูของหญิงสาว ก่อนที่น้ำตาลจะหัวเราะคิกคัก น้ำเงินเดินออกมาขัดจังหวะ น้ำเงิน น้องสาววิ่งเข้าไปกอดพี่ชายอย่างไว เพราะความคิดถึง งานเป็นยังไงบ้างอะ ก็โอเค เข้าไปข้างในก่อนเถอะ แสงปล่อยให้สองพี่น้องคุยกัน มีหลายอย่างที่ทั้งคู่คงอยากจะคุย รวมถึงเรื่องที่น้ำเงินทำอยู่ด้วย แสงมานั่งที่โซฟากับกรีน นี่กำนันคิดยังไงอ่ะ ถึงจะให้ผู้ชายคนนั้นแต่งงานกับพี่อ่ะ เนี่ย ตั้งแต่มาผมยังไม่เห็นเขาไปช่วยทำงานที่โรงสีเลย มีแต่คุณน้ำตาลที่วิ่งวุ่นช่วย ไอ้กรีน มึงอย่าพูดมาก ก็จริงนี่ลูกพี่ แล้วอีกอย่างคนนั้นเขา กรีนถึงกับชะงักไป กะจะพูดว่าน้ำเงินเหมือนจะชอบผู้ชาย แต่เขาก็หยุดเอาไว้ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่าย เขาจึงเลือกที่จะไม่พูด แต่กรีนไม่รู้ว่าเรื่องนี้แสงเองก็รู้อยู่แล้ว อะไรอ่ะ เปล่าพี่ เขาดูไม่แข็งแรงอ่ะ ทำงานโรงสีไม่ไหวหรอก <laughs> ไอ้เขียว มึงเป็นคนพูดให้คนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แสงขำลูกน้องตัวเอง เพราะแต่ไหนแต่ไรกรีนไม่เคยจะบ่นให้ใครขนาดนี้ ขอโทษพี่ อย่าไปว่าเขา คนเรามันก็ถนัดกันคนละแบบ แล้วมึงทำโปรแกรมแบบเขาเป็นไหมล่ะ กรีนหน้าหงอยไป ทำได้แค่พยักหน้ายอมรับ ที่จริงเขาก็หาเรื่องพูดไปเรื่อย ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น แค่เห็นว่าน้ำเงินตัวเล็ก แล้วก็ขาวมาก จนดูเหมือนจะไม่ทนงานก็เท่านั้นเอง วันนี้ทำอะไรกินที่บ้านดีไหมคะ จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก ดีเหมือนกันค่ะ น้ำตาลอยากกินอะไรคะ เสียงที่กำนันพูดตอบน้ำตาล เป็นโทนเสียงช่องที่8 ทำให้กรีนกับน้ำเงินหันขวับกลับมามองทันที ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาย่างก็ดีนะ ว่าไหม แสงพูดขึ้นใหม่ด้วยช่องเสียงปกติ แต่เหมือนว่ามันจะไม่ทันแล้ว สองสาวเป็นคนอาสาไปจ่ายตลาด ส่วนสองหนุ่มนั้นจัดสถานที่ ซึ่งดูเหมือนจะตีกันมากกว่า กว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยผ่านไปได้ จนถึงช่วงเย็นแล้ว กรีนเพิ่งจะเคยเห็นลูกพี่ของเขาได้หยุดเต็มๆก็วันนี้ เพราะก่อนหน้านี้จะปลีกเวลามานั่งพักก็ยังไม่มี ตั้งแต่น้ำตาลมาทุกอย่างดีขึ้นจริงๆ วันนี้มาดวลกันหน่อยลูกพี่ <laughs> น้ำเงินทำเสียงเยาะๆ เขาจะรอดูที่แสงบอกว่าเด็กคนนี้จะไม่เสียงดัง แสงหันไปทางน้ำตาลนิดๆอย่างขออนุญาต มาค่ะ วันนี้ได้เจอกันทั้งที ต้องดื่มกันหน่อย พรุ่งนี้เรากลับกันเย็นๆก็ได้นะคะ ทั้งสี่คนเริ่มปาร์ตี้เล็กๆกันขึ้น น้ำเงิน คนที่บอกว่าจะดูกรีนเมาเสียงดังนั้น ตอนนี้ฟุบหลับไปแล้ว ลำบากกรีนต้องแบกไปส่งที่ห้อง น้ำตาลหันมาชนแก้วกับแสงต่อ ที่มีความสุขมากเลยรู้ไหมคะ ที่มีน้ำตาลอยู่ด้วย น้ำตาลก็มีความสุขค่ะ แสงมองหน้าหญิงสาวแววตาเยิ้ม เพราะความรักที่มีให้ บวกกับแอลกอฮอล์ที่ได้รับเข้าไป ถึงจะไม่มาก แต่มันก็ทำให้เลือดในกายสูบฉีดแรงขึ้น แสงดึงน้ำตาลเข้ามาจูบดูดดื่ม อีกฝ่ายเมื่อได้รับมอบจูบรสหวาน เธอก็ตอบรับอย่างเต็มหัวใจ อุ๊ย กรีนที่กลับมาจากไปส่งน้ำเงินที่ห้อง เห็นเข้ากับภาพตรงหน้า ทั้งสองผงะออกจากกันทันที โอ้ยเมา เมามากเลย ไม่เห็นอะไรแล้วก็ ตาฝ้าฟางไปหมด ผมไปนอนก่อนนะครับ กรีนผีการแสดงเข้าสิงทันที เดินก็เซตาก็พร่ามัว ก่อนจะทำเป็นค่อยๆเดินพิงกำแพงเดินเข้าห้องไปเนียนๆ แสงเอามือกุมขมับ แล้วน้ำตาลก็หัวเราะขึ้นอย่างสดใส พลอยทำให้แสงหัวเราะตามไปด้วย วันนี้โป๊ะไปกี่รอบแล้วกำนันแสง